ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็อย่าด่าผมแล้วกันนะครับ คือเขาขอมาผมเองก็ไม่ได้อยากทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ ไม่ได้ใช้ นะครับ แต่มันก็มีข้อดีนะครับของเบ็ดนรกก็คือ มันสามารถเอาไว้หาคันเบ็ดเวลาตกน้ำได้นะครับ สวัสดีนะนักตกปลาครับ อยู่กับผมในช่อง pokpokfishing นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ แนะนำวิธีการทำเบ็ดนรก หรือเบ็ดกระชากหรืออะไรที่เรียกกันทั้งหลายแหล่นั่นนะครับ ก็คือเบ็ดที่มันมี หลายๆตัว นะครับ ก็มีน้าๆขอมาว่าให้ทำให้หน่อย ผมก็คิดอยู่นาน นะครับ ว่าจะไม่ทำให้ นะครับ แต่ก็ ไหนๆก็ขอมาแล้วก็จะทำให้ละกันนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยครับ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมนะครับ จริงๆเบ็ดนรกเนี่ยมัน ผิดกฎหมายนะครับ ใครใช้เบ็ดนรก ตกปลานี่ผิดกฎหมายนะครับ เบ็ดนรกเนี่ยผมเคยใช้อยู่ตอนสมัยที่ผม เพิ่งเริ่มหัดตกปลาใหม่ๆนะครับ แถวแถว สระบุรีนะครับ เป็นประตูน้ำ นะครับ ประตูน้ำที่เขาเปิดระบายน้ำนะครับ เขาจะใช้เบ็ดนรก เพื่อตีเอาปลาบึกนะครับ ปลาบึกที่มันมาเล่นน้ำอยู่หน้าประตูน้ำนะครับ ลักษณะของการใช้งานของมันเนี่ยก็คือจะมีเบ็ดยาวเลยหลายๆตัวนะครับ แล้วก็มีตะกั่วอยู่ข้างล่าง นะครับ แล้วก็ตีลงไปในน้ำนะครับ แล้วน้ำก็จะพัดเอาสายไปนะครับ พัดตะกั่วพัดตัวเบ็ดไปแล้วเขาก็กระชาก วัดกระชากมาเรื่อยๆ วัดกระชากเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันโดนตัวปุ๊บ ก็ ใส่กันยับเลยครับ นะครับ เราก็จะช่วยๆกันตีนะกระชากขึ้นมานะครับ ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับ ก็ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็อย่าด่าผมแล้วกันนะครับ คือเขาขอมาผมเองก็ไม่ได้อยากทำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ก็ ไม่ได้ใช้ นะครับ แต่มันก็มีข้อดีนะครับของเบ็ดนรกก็คือ มันสามารถเอาไว้หาคันเบ็ดเวลาตกน้ำได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างและมีวิธีการทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาดูอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี สายเอ็นนะครับ สายเอ็นเส้นใหญ่ๆเลย 50 ปอนด์เนี่ย 60 ปอนด์เนี่ยครับ เส้นใหญ่ๆไปเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัวเบ็ดนะครับ ตัวเบ็ดตัวใหญ่ๆนะครับ อันนี้ผมไม่มีนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้แทนสาธิตแทนนะครับ ส่วนมากก็จะใช้เป็น2 เบ็ด2ทางหรือเบ็ด3ทางนะครับ หรือก็จะเป็นเบ็ดตาละคังนะครับก้านยาวนะครับ เบอร์ใหญ่ๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตะกั่วแล้วก็ ลูกหมุน2ลูก นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เอาสายเอ็นมานะครับ ยืดไปเลยครับ2ช่วงแขน ยาวๆเลย2ช่วงแขนนะครับ2ช่วงแขนของเราเลย นะครับแล้วก็ตัดมัน นะครับ ผมได้มาละ2ช่วงแขน นะครับยาวๆนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็จะเว้นห่างไว้ประมาณนี้ เว้นห่างไว้นะครับ แล้วก็ เข้าเบ็ด นะครับ จับอย่างนี้ นะครับจับอย่างนี้จับอย่างนี้ นะครับ แล้วเราก็เอาปลายนะครับมาทบขึ้นอย่างนี้ นะครับจับวางพาดไปอย่างนี้แล้วก็เอาตัวนี้พัน นี่ครับ6รอบ7รอบ8รอบพันไปครับ ไม่เสียหายนะครับ มันจะดึงยากหน่อยนะครับเพราะว่าสายเอ็นมันยาวนะครับค่อยๆใจเย็นๆ ก็ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าไม่โอเคกับการ ใช้เบ็ดนรกก็อย่าด่าผมนะครับเขาขอมานะครับ ขอร้องแล้วกันครับอย่าด่าผมนะ <laughs> นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงท้าย ก็จะใส่ตะกั่ว นะครับ แล้วก็ใส่ลูกหมุน มัดเหมือนที่เรามัดกันปกติครับลูกหมุนอะไรยังไง แล้วแต่ถนัดนะครับ ตะกั่วก็ ใช้ประมาณสัก เท่าเราตกหน้าดินนะครับไม่ต้องใหญ่มาก นะครับ นี่ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ห่างจากเป็นตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับประมาณคืบหนึ่งของเรานะครับผมคืบหนึ่งพอดี นะครับ อันนี้คือเบ็ดตัวแรกตัวต่อไปก็คือ เว้นระยะห่าง1คืบ1คืบของเราวัดไปเลย นะครับ ไม่ต้องเป๊ะเนี่ยของผมประมาณ1คืบตรงนี้อ่ะผมจับไว้ละ แล้วผมก็ตัวเบ็ดมาวางทาบอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ เอาปลายมา จับปลายสายมา ทับไว้ให้ปลายมันโผล่ขึ้นด้านบนอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จับสายนี้พันไป8รอบผมใช้ประมาณ8รอบนะครับ แล้วก็ดึง ระวังนะครับเพราะว่าตัวล่างเรามีเบ็ดนะดึงดีๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับอันนี้เป็นตัวที่1นี่ตัวที่2นะครับ เบ็ดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ วัดมาอีก1คืบ นะครับหรือเราจะทับอย่างนี้ก็ได้ ลากลงมาถึงตัวที่1ปึ๊บพอถึงตัวที่1ปุ๊บล็อก พอล็อกได้แล้วนี่คือระยะของมันนะครับเราก็ใส่อีกตัวหนึ่ง <coughs> เหมือนเดิมครับ หันโคนเบ็ดขึ้น ไปทางปลายสายนะครับ แล้วก็เอาปลายมานะครับวางทับลงไปอย่างนี้ วางทับหน้าทับหลังทับตรงไหนได้หมดครับ แล้วเราก็จะเอาสายนี้ นะครับพัน แล้วก็ดึง นะครับ ก็จะได้อีกหนึ่งตัว แต่เวลาดึงเนี่ยระวังเห็นไหมถ้าไม่ระวังมันจะเกี่ยวมือนะครับ เพราะว่ามันมีหลายตัว ครับก็จะได้ประมาณนี้ นี่ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ เอาสายตัวนี้นะครับลากออกมาหาเป็ดตัวนี้แล้วก็ล็อกไว้ เราจะได้อีกหนึ่งจุด นะครับ ก็ตัวเบ็ดมัดลงไป วางไว้เหมือนเดิมนะครับเอาวางย้อนขึ้นมาทางปลายสาย นะครับแล้วก็เอาตัวนี้ วนลงมาทับไปเหมือนเดิมมันก็จะเป็นห่วงแบบนี้นะครับมันจะเป็นห่วงแบบนี้ แล้วก็เอาสายนี้พัน แล้วก็ดึง นะครับ การทำเบ็ดนรกเนี่ย เขาจะใช้กันแถวอยู่ตามเขื่อนตามประตูน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ มันถูกจับนะครับเบ็ดนรกเนี่ย นะครับถ้าใครเอาไปใช้ผิดประเภทที่ถูกจับนะครับ มันเป็นเครื่องมือสำหรับการทำประมงนะครับ ไม่ใช่เครื่องมือตกปลาทั่วไปนะครับ ตำรวจเห็นนี่เรียบร้อยนะครับ นะเสร็จแล้วหนึ่งตัวนะครับผมก็จับมาเหมือนเดิม ปึ๊บวัดมาแล้วได้แล้วแล้วก็ล็อกไว้ ก็วางเบ็ดไปอีก นะครับใส่ตัวเบ็ดเข้าไปอีก ถ้าจะให้ดีเนี่ย ใช้เบ็ด2ทางหรือ3ทางจะดีกว่านะครับ มันจะเกี่ยวติดมากกว่า เปอร์เซ็นต์ติดก็จะมีเยอะกว่านะครับ ส่วนมากเขาจะใช้แบบเบ็ดก้านยาวกันนะครับ ได้ละประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวมันจะใส่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมวัดมาแล้วปึ๊บล็อกไว้ จำลองให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่จำเป็นอย่าไปใช้เลยครับ อันนี้ก็จะเหลือสั้นนิดเดียว นะครับ พอไหม จริงๆจะบอกว่าไม่จำเป็นอย่าไปใช้ก็ไม่ได้ครับ อย่าใช้เลยดีกว่านะครับ มันไม่ได้มีผลดีอะไรกับเราเลยนะครับ โดนจับด้วยนะครับ ผมตกแต่ปลาปากนะครับ ผมไม่ค่อยตกปลากาก <laughs> นะครับ ผมก็เลยไม่ใช้นะครับ ผมเคยใช้อยู่เที่ยวหนึ่งตอนสมัยผมหัดตกปลาใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นอยู่สระบุรีนะครับ ต่อไปนะครับ มันก็จะเหลือปลาย ตรงนี้ เราก็ใส่ลูกหมุน นะครับ ใส่ชิดเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียส หรือว่าจะเว้นระยะไว้ถ้าสายมันเหลือแค่ไหน คิดว่าพอแล้วก็ตามนั้นเลยนะครับ นี่ผมทำสาธิตให้ดูเฉยๆนะครับ โอเค ใส่ลูกหมุนเสร็จ ลูกหมุนตัวนี้แล้วก็ไปเข้ากับสายเมนนะครับ สายหลักที่ออกมาจากคันเบ็ดเรา นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เบ็ดมันก็จะคอยแว้งอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นลูกหมุนกระตะกั่ว โอเคนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ ที่จะใช้กับชุดนี้ นะครับ เป็นคันหน้าดิน เวทขั้นต่ำ 15-30 ขึ้นไป ความยาวอย่างน้อย 10 ฟุตนะครับ ใส่สายใหญ่ นะครับ เพราะว่า เบ็ดเนี่ย มันไม่ได้เข้าปากปลานะครับ มันจะไปเกี่ยวตามตัวปลานะครับ ปลามันก็จะแรง นะครับ บวกกับน้ำตามประตูน้ำเนี่ยมันแรง นะครับ เราก็จะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ ไม่นิดหรอกใหญ่เลยแหละครับ <laughs> นะครับ แต่ส่วนมากอ่ะมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับไอเบ็ดนรกพวกนี้คือมันเอาไว้หา นะครับ คันเบ็ดที่ตกน้ำได้นะครับเพราะว่าด้วยจำนวนตัวเบ็ดที่มันเยอะเนี่ย เราตีลงไปแล้วเราก็กอลากมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปเกี่ยวโดนสายเกี่ยวโดนตามคันเกี่ยวโดนตามไกด์ขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็มีข้อดีของมัน นะครับแต่ทางที่ดีก็อย่าไปใช้ตกปลาเลยครับ เอาเปรียบปลาเปล่าๆนะครับเราเป็นนักตกปลานะครับ อาศัยปลาเข้าปากดีกว่าครับ อย่าไปเล่นปลากากเลยอายเขาครับ ทำให้เบ็ดมันเข้าไปอยู่ในปากปลาครับตกให้ปลาไปกินเหยื่อมันไม่ยากหรอกครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกันด้วยครับได้เห็นคลิปใหม่ๆของผมนะครับแต่ผมว่าคงไม่มีใครกดไลค์ผมแล้วครับคลิปนี้ผมว่าน่าจะมี ผมว่าน่าจะโดนด่าคลิปนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาขอมาผมก็ต้องทำนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมก็โดนด่าเหมือนเดิมสรุปผมโดนด่าทั้งสองฝั่ง นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ